สวัสดีครับทุกท่าน พบกับผมอีกครั้งนะครับ ใน podcast วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อที่ผมคิดว่าสำคัญมากๆสำหรับช่วงปลายปีแบบนี้ นั่นก็คือ ปล่อยให้ปีนี้ผ่านไป โดยไม่ต้องแบกอะไรกลับไปครับ ใกล้สิ้นปีทีไร หลายคนคงรู้สึกเหมือนผม คือมันมีความคิดหลายอย่างวิ่งวนอยู่ในหัวใช่ไหมครับ ทั้งเรื่องที่ทำสำเร็จ เรื่องที่ยังไม่สำเร็จ เรื่องที่อยากจะลืมลืมมันไปซะ ทุกอย่างมันถาโถมเข้ามา จนบางทีเราก็รู้สึกว่าตัวเองแบกรับอะไรไว้เยอะแยะไปหมด ผมเชื่อว่าทุกคนอยากเริ่มต้นปีใหม่ด้วยความสดใส อยากมีพลังบวกเต็มเปี่ยม เพื่อที่จะลุยเป้าหมายใหม่ ๆ ที่ตั้งใจไว้ แต่ถ้าเรายังแบกความรู้สึกแย่ๆ ความผิดหวัง หรือความเสียใจจากปีที่ผ่านมาไปด้วย มันก็เหมือนเราใส่กระเป๋าเป้ที่เต็มไปด้วยหิน แล้วเดินขึ้นเขา ยังไงก็เหนื่อยครับ แล้วเราจะทำยังไงดีล่ะ ผมอยากให้ลองนึกภาพตามนะครับ ลองจินตนาการว่าเรากำลังยืนอยู่หน้าประตูบานใหญ่ ประตูที่กั้นระหว่างปีเก่ากับปีใหม่ ในมือของเรามีกระเป๋าเป้ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวต่างๆ มากมาย ทั้งดีและไม่ดี ทีนี้ลองค่อยๆ เปิดกระเป๋าเป้ใบนั้นออก แล้วมองดูสิ่งของข้างในอย่างพินิจพิเคราะห์ครับ อะไรที่เราอยากเก็บไว้ อาจจะเป็นความสำเร็จเล็กๆ น้อยๆ ที่เราภูมิใจ ความทรงจำดีๆ กับครอบครัวและเพื่อนฝูง ประสบการณ์ที่สอนให้เราเติบโต สิ่งเหล่านี้คือสมบัติที่มีค่า ควรเก็บรักษาไว้ให้ดีครับ แต่ก็จะมีสิ่งของบางอย่างที่เราไม่อยากเก็บไว้ใช่ไหมครับ ความผิดพลาดที่เคยทำ ความเสียใจที่ยังฝังใจ ความโกรธเคืองที่ยังไม่หายไป สิ่งเหล่านี้คือภาระที่เราไม่จำเป็นต้องแบกรับต่อไป ผมอยากให้เราค่อยๆ หยิบสิ่งเหล่านั้นออกมา แล้ววางมันไว้หน้าประตูบานนั้น ปล่อยให้มันจางหายไปกับปีเก่าครับ การปล่อยวางไม่ใช่เรื่องง่าย ผมเข้าใจดีครับ บางครั้งมันอาจจะต้องใช้เวลา ต้องใช้ความกล้า แต่ผมเชื่อว่าทุกคนทำได้ครับ ลองเริ่มต้นจากการให้อภัยตัวเอง ให้อภัยคนอื่น เรียนรู้จากความผิดพลาด แล้วก้าวต่อไปข้างหน้าอย่างเข้มแข็งครับ มีคำกล่าวที่ผมชอบมากครับ เขาบอกว่า อดีตคือครูที่ดี แต่ไม่ใช่เจ้านายที่แย่ อดีตสอนอะไรเรามากมาย แต่เราไม่จำเป็นต้องจมอยู่กับอดีต เราสามารถเรียนรู้จากมัน แล้วใช้เป็นแรงผลักดันให้เราก้าวไปข้างหน้าได้ครับ ช่วงเวลาปลายปีแบบนี้ เป็นช่วงเวลาที่ดีที่เราจะได้ทบทวนตัวเอง ขอบคุณตัวเองที่อดทนและพยายามมาตลอดทั้งปี และให้โอกาสตัวเองได้พักผ่อน เติมพลัง เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน ปล่อยวางสิ่งที่ไม่จำเป็น และเริ่มต้นปีใหม่ด้วยใจที่เบา สบาย และเต็มไปด้วยความหวังนะครับ ขอให้ปีใหม่ที่กำลังจะมาถึง เป็นปีที่ดีสำหรับทุกท่านครับ สวัสดีครับ